สรุปก็คือการ Layoff อาจจะเป็นมาตรการทางธุรกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วิธีนี้ทิ้งบาดแผลให้กับตัวพนักงานและองค์กรไม่แพ้กันสำหรับคนที่ถูก Layoff เราขอเป็นกำลังใจทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ ทบทวนคุณค่าและความสามารถของตัวเองนะครับ อย่าให้การตัดสินใจของบริษัทมาลดทอนความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง และอยากให้จำไว้เสมอว่าโลกของการทำงานนั้นมีโอกาสอื่นรออยู่เสมอ และสำหรับผู้รอดชีวิตจากการ Layoff นะครับเราเข้าใจดีว่าคุณอาจจะรู้สึกผิดนะครับ ความเหนื่อยล้า ความวิตกกังวลอะไรพวกนี้ก็อาจจะหนักหนาสาหัสมากสำหรับหลาย ๆ คนนะครับความรู้สึกคุณนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสียใจ มีสิทธิ์โกรธ มีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือ เพราะคุณไม่ได้กำลังเผชิญเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียว แต่ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมให้การสนับสนุนคุณอยู่นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เพราะสไลด์ที่สวยอาจจะไม่ใช่สไลด์ที่ Impact Productive Presentation with AI คือคอร์สเรียนสดออนไลน์ที่จะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอของคุณ ด้วยพลังของ AI tools และวิธีคิดที่จะช่วยสร้างสไลด์ที่ได้ทั้งเร็ว และผลลัพธ์ที่ Impact เหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องนำเสนอบ่อยๆนะครับและอยากใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ Mission Academy คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast ครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะได้เห็นข่าวการ Layoff พนักงานเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งก็มีทั้งกับบริษัทที่ใหญ่และมั่นคงรวมถึงบริษัทเล็กๆถ้าถามว่าทำไมถึงต้อง Layoff พนักงานออกเนี่ยนะฮะแทบทุกบริษัทก็จะมีคำตอบไปในแนวทางเดียวกันก็คือเพื่อความอยู่รอดของบริษัทนะครับต้องปรับลดต้นทุนในภาวะเศรษฐกิจผันผวน ต้องปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อความอยู่รอดหรืออาจจะเป็นการคาดการณ์ผิดพลาดในการจ้างงานที่เกิดขึ้นเยอะในช่วงที่ธุรกิจเติบโตเร็วอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยผลสุดท้ายก็คือต้องมีคนบางกลุ่มที่ต้องจากไปนะครับแล้วก็คนที่ได้อยู่ต่อก็ต้อง เผชิญกับสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราได้ข่าวการ Layoff เนี่ยสปอตไลท์ส่วนใหญ่มักส่องไปที่คนที่ต้องสูญเสียงานสูญเสียรายได้สูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ แน่นอนว่าการให้ความสำคัญกับผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุดเป็นเรื่องถูกต้องอยู่แล้ว แต่คนที่เราอาจจะมองข้ามไปแล้วก็ลืมคิดไปว่าเหตุการณ์ Layoff ก็ส่งผลกระทบ กับคนกลุ่มนี้ไม่แพ้กันก็คือคนที่ต้องอยู่ต่อนะครับ พวกเขาคือพนักงานที่ได้รับเลือกให้อยู่ต่อ ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานไป หรืออาจจะสูญเสียหัวหน้าลูกน้องไปอะไรแบบนี้แต่ก็ยังต้องกลับมาทำงานใช้ชีวิตต่อไปนะครับแล้วการต้องเห็นเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งหัวหน้าที่อยู่กับตัวเองมาตั้งแต่เริ่มทำงานถูก Layoff ไปเนี่ยส่งผลกระทบอะไรบ้างกับพนักงานที่ยังต้องอยู่ต่อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับในช่วงการ Layoff เนี่ยตอนที่อะไรๆยังไม่ชัดเจนนะครับหรือยังไม่รู้ว่ามาตรการของบริษัทคืออะไรกันแน่เนี่ยพนักงานส่วนใหญ่ก็ต้องตกอยู่ในสภาวะเครียดและกังวลก็ธรรมดานะฮะ หลังจากที่ได้รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยความเครียดและวิตกกังวลก็จะตกไปอยู่กับพนักงานที่ถูก Layoff แทน จะหาที่ใหม่ได้ไหมจะต้องว่างงานนานเท่าไหร่นะฮะ หรือชีวิตจะเป็นยังไงต่อไป คนที่ไม่ถูก Layoff ก็อาจจะรู้สึกโล่งใจในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าหลังจากที่คนกลุ่มนี้ต้องเจอกับความวุ่นวายทางอารมณ์ที่ปั่นป่วนและซับซ้อนมากๆนะครับนับตั้งแต่ความรู้สึกผิด ความเศร้าที่ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าไป ยังไม่นับความวิตกกังวลจากภาระงานที่เพิ่มขึ้น จากการที่เพื่อนร่วมงานออกไปด้วยเนี่ยนะครับ สภาวะแบบนี้เราเรียกว่า workplace survivor syndrome นะครับหรือว่าเป็นสภาวะทางอารมณ์ที่มักเกิดขึ้นกับคนทำงานที่รอดพ้นจากการถูก lay off และเป็นความสับสนทางอารมณ์ที่นอกจากจะส่งผลกระทบต่อ สภาพจิตใจของพนักงานที่เหลือจากการ lay off แล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานและองค์กรด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่ผ่าน ช่วงความโล่งใจที่ไม่ต้องถูก lay off พนักงานที่ได้ทำงานต่อก็จะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่า Layoff Survivor Guilt นะครับดร. Nancy Sherman อธิบายใน Psychology Today ว่าความรู้สึกผิดของผู้อยู่รอดหรือว่า Survivor Guilt เนี่ยมักเกิดขึ้นเมื่อผู้ที่ มันมีการรอดจากเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะฮะความรู้สึกเนี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบไม่รู้จบนะครับพูดง่ายๆก็คือเมื่อเห็นการที่เพื่อนต้องถูก lay off อะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าหัวหน้าลูกน้องถูก lay off เนี่ยนะครับพนักงานที่อยู่ต่อก็ บางทีก็จะโทษตัวเองว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อนหรือว่าหัวหน้าเป็นฝ่ายถูก lay off ก็ได้นะครับ ก็อาจจะมีคนคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราเคยไปร้องเรียนเขาไว้ก่อนหน้านี้นี่มันเป็นเหตุผลหรือเปล่า หรือว่าเพราะการประเมินของหรือเปล่าทำให้เพื่อนเราถึงถูกเลือกออกไปอะไรแบบนี้ แม้แต่คนที่ไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครที่ทำงานมาก่อนนะครับ Layoff Survivor Guilt ตัวนี้ก็อาจจะทำให้เรามีภาวะ Imposter Syndrome ได้ นอกเหนือจากการที่เรา สงสัยในความสามารถและทักษะของตัวเองแล้ว ภาวะ Imposter Syndrome เนี่ยยังพานให้เราตั้งคำถามและสงสัยในคุณค่าของตัวเองว่า เราควรคัดค้านการ lay off และต่อสู้เพื่อเพื่อนร่วมงานหรือไม่นะครับเราจะยังดีใจโล่งใจได้อยู่ในขณะที่เพื่อนร่วมงานต้องตกงาน และกลายเป็นคนว่างงานอย่างกระทันหัน หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองนั้น ไม่คู่ควรกับการได้อยู่ในบริษัทต่อก็ได้ ซึ่งสภาวะทางอารมณ์ที่เห็นได้ชัดสำหรับพนักงานที่กำลังเผชิญกับ Layoff Survivor Guilt มักจะเป็นอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย มีปัญหาในการนอนหลับ ขาดสมาธิ มีแรงจูงใจในชีวิตที่ต่ำลง รู้สึกชาหรือว่าตัดขาดจากความรู้สึกไปเลย รู้สึกหมดหนทางกับเป้าหมายหรือชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพวกเขาจะต้องเผชิญหน้าความวิตกกังวล เพราะเมื่อต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานจากการ lay off ไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยพนักงานที่อยู่ต่อก็คิดว่าอาจจะมีการ lay off ครั้งต่อไปก็ได้นะครับ ซึ่งทำให้เกิดความเครียด และทำลายประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานได้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราได้เก็บความคิดเห็นเกี่ยวกับความรู้สึกคนทำงานว่า ถ้าต้องเจอเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมงานถูก lay off ด้วยพิษเศรษฐกิจ ซึ่งบริษัทส่วนใหญ่ก็มักไม่ได้รับสมัครงานใหม่เข้ามาเนี่ย จะรู้สึกกันยังไงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นคอมเมนต์ประมาณว่าต้องแบกงานต่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพิ่มงานก็คืองานมันเยอะนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในมุมคนอื่นบางคนก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับ เช่น งานน้อยลงนะครับ เพื่อนเลยถูก Layoff นะฮะเราก็ทำหน้าที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็บอกว่าปริมาณงานก็อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะเราก็รู้สึกว่ายังโชคดีที่มีงานทำอยู่นะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยไองานที่มันถูก Layoff ไปเนี่ยมันอาจจะมีวิธีอื่นที่ทำได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับแล้วก็คนที่ยังอยู่ก็ต้องปรับตัวเองให้เป็นบริษัทที่ให้เป็นคนที่บริษัทขาดไม่ได้เรียนรู้วิธีการทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยทำแบบนี้ตลอดไปก็มีงานทำตลอดแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสภาพจิตใจการทำงานนะครับคนที่เจอเหตุการณ์ Layoff หลายครั้งมาแล้วเนี่ยจะชินชากับเหตุการณ์นะครับ ก็รู้สึกอาจจะเฉยๆนะฮะหรือบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยก็ต้องรับมือกับความเหงาพอสมควรนะครับอาจจะไม่ใช่เหงาอย่างเดียวมันเป็นความแบบรู้สึกแปลกนะฮะไม่มีคนอยู่แล้วนะครับก็หลายคนก็บอกว่า บางทีมันก็เอาแน่นอนไม่ได้บรรยากาศก็แปลกๆไปนะครับอันนี้ก็เป็น คอมเมนต์นะฮะ หลังจากการ Layoff เนี่ยองค์กรก็มักจะคิดว่าการจ่ายค่าชดเชยที่เหมาะสมจะยุติปัญหาได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางทีปัญหาไม่จบแค่นั้นนะฮะเพราะสภาวะทางอารมณ์ที่เราพูดถึงนี่แหละ Layoff Survivor Guilt เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดผลกระทบ อื่นต่อองค์กรได้นะฮะน่าจะถ้าจัดการไม่ดีอาจจะมากกว่าที่ใครหลายคนคิดนะครับ ถึงแม้ว่าความรู้สึกผิดของผู้รอดนะจะเป็นภาวะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวพนักงานก็จริงแต่สภาพจิตใจที่ย่ำแย่ลงนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและความสัมพันธ์ในที่ทำงานซึ่งเราสามารถสรุปผลกระทบที่เกิดกับองค์กรได้เป็น4ประเด็นหลักนะครับอย่างแรกคือการ ทำลายความผูกพันระหว่างพนักงานกับองค์กรนะฮะต่อให้ตัวเองจะได้รับเลือกอยู่ต่อทำงานต่อแต่เมื่อต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานไปหรือว่าได้รับรู้ความลำบากของเพื่อนที่ตกงานเนี่ยพวกเขาจะโทษว่าเป็นความผิดขององค์กรนะฮะและทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจองค์กรก็เป็นไปได้นะครับหรือเผลอๆเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่พอใจมากกว่าคนที่ถูก Layoff ด้วยซ้ำนี่เป็นปฏิกิริยาปกติของมนุษย์ โดยเฉพาะกับคนทำงานที่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างเยอะนะครับความผูกพันก็จะเป็นกับเพื่อนร่วมงานมากกว่าองค์กรอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ พนักงานบางคนอาจจะไม่สามารถสลัดความรู้สึกสูญเสียหรือว่าเสียใจหรือว่าต้องรับผิดชอบแทนบริษัทที่ตัวเองได้รับเลือกให้อยู่ต่อแต่เพื่อนต้องตกงานนะครับพนักงานที่อยู่ในสภาพแบบนี้เราต้องบอกว่าตกอยู่ใน survivor guilt อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เป็นพยายามจะแสดงอารมณ์ออกมานะครับอย่างที่2คือประสิทธิภาพการทำงานลดลงจากเหตุการณ์ Layoff พนักงานเนี่ยแม้ว่าเราจะได้เป็นผู้ที่อยู่รอดและได้ทำงานต่อไปแต่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือเหตุการณ์นั้นจะกระทบกระเทือนจิตใจและวนเวียนในความคิดของเราอยู่แบบนั้นเพราะปัญหาอาจจะไม่ได้จบเพียงเท่านี้ อีกครึ่งปีหน้าหรือปีหน้าก็อาจจะมีการ Layoff อีกก็ได้นะครับซึ่งเมื่อความกังวลเหล่านี้เกิดขึ้นพนักงานที่ต้องทำงานต่อไปจะพยายามหาโอกาสใหม่ๆมารองรับนะครับเช่นอาจจะเริ่มอัปเดตเรซูเม่ตัวเองเริ่มหางานใหม่และส่วนใหญ่มักรีบทำทันทีหลังจากผ่านช่วง Layoff ไปได้ไม่นานด้วย อันที่3คือหมดไฟเร็วขึ้นนะครับในเวลาปกติคนทำงาน ก็จะได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มศักยภาพอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อผ่านช่วง Layoff มาสดๆร้อนๆเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกตื่นตระหนกและมีความคิดว่าตัวเองต้องรับภาระของพนักงานที่ถูก Layoff ไปแทนซึ่งจากคอมเมนต์ที่เราสำรวจมาก็เห็นว่าบริษัทหลายบริษัทนะครับที่ Layoff คนไปก็ไม่ได้มีคนใหม่เข้ามานะเพราะฉะนั้นการที่คนหายไปงานเท่าเดิมก็งานแต่ละคนก็จะเยอะขึ้นก็อาจจะทำให้คน burnout ได้ง่ายขึ้นนะครับอันที่4คือสุขภาพจิตของคนทำงานนะครับ มาดูผลกระทบทางจิตวิทยาบ้างหลังจากผ่านช่วง Layoff ไปความรู้สึกที่คนเหลือรอดจากการ Layoff ต้องเจอแน่ๆคือความสูญเสีย เพราะความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างเพื่อนร่วมงานอาจจะทำให้การ Layoff สร้างความโดดเดี่ยวให้กับพวกเขาได้โดยเฉพาะพนักงานที่ต้องสูญเสียหัวหน้าของตัวเองไปนะครับอีกทั้งความวิตกกังวลก็เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะด้วยภาระงานที่เพิ่มขึ้น เพราะพนักงานบางส่วนออกไปหรือความกังวลเกี่ยวกับการ Layoff ที่อาจจะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปอะไรแบบนี้นะฮะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเครียดเรื้อรังแล้วก็นำไปสู่การ burnout ได้ยิ่งไปกว่านั้นความสูญเสียเพื่อนความกังวลว่าอาชีพตัวเองจะไม่มั่นคงเหมือนแต่ก่อน ยิ่งทำให้พนักงานไม่ ไว้ใจองค์กรมากขึ้นและเสียขวัญกำลังใจในการทำงานได้ซึ่งถ้าผลกระทบมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับองค์กรละเพราะว่าถ้าเกิดว่าพนักงานเนี่ยวางตัวอยู่ตรงข้ามกับองค์กรเมื่อไหร่ก็ทำให้บรรยากาศการทำงานรวมถึงวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันเสียไปหมดนะฮะ เพราะนี่เป็นธรรมดานะครับที่องค์กรหรือว่าธุรกิจเนี่ยก็จะต้องหาทางรับมือกับวิกฤตแบบนี้นะครับ ซึ่งคงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกแล้วก็การ Layoff มันก็เมื่อมันต้องใช้เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบแต่ว่าทำไงให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด นะครับบางที่อาจจะใช้ขอความสมัครใจนะครับหรือว่าให้ผลตอบแทนที่สูงๆเนี่ยนะฮะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือบางที่ก็อาจจะใช้วิธีการที่นุ่มนวลเคส Airbnb เราเคยเล่าให้ฟังเมื่อตอนโควิด ก็เป็นเคสหนึ่งที่น่าสนใจใครสนใจไปอ่านได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการเข้าใจผลกระทบรอบด้านและไม่ปล่อยให้พนักงานต้องรับมือการเปลี่ยนแปลงเพียงคนเดียวไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูก Layoff ไปหรือคนที่ไม่ถูก Layoff ซึ่งคือเป็นสิ่งสำคัญที่องค์กรต้องจัดการดูแลและมีกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมากๆเพื่อสนับสนุนการทำงานของพนักงานที่เหลืออยู่ต่อไป แล้วองค์กรจะทำอะไรได้บ้างถึงสามารถลดความรู้สึกผิดจาก Layoff Survivor Guilt รวมถึงลดผลกระทบจาก Workplace Survivor Syndrome ได้นะครับ อย่างแรกก็คือ ให้การสนับสนุนด้านอารมณ์และจิตใจของพนักงาน คนที่ช่วยองค์กรได้มากที่สุดคือฝ่าย HR หรือฝ่ายทรัพยากรบุคคล ซึ่งถือเป็นคนเชื่อมสำคัญระหว่างพนักงานและองค์กรนะครับ HR จะต้องใช้แนวทางการรับมือที่เห็นอกเห็นใจทั้งคนอยู่และคนไป ก่อนอื่นเลยก็ต้องยอมรับว่าการไม่ถูก Layoff สร้างความบอบช้ำให้กับพนักงานที่อยู่ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ ก็ยังเป็นกุญแจสำคัญในการช่วย save ใจของพนักงานที่ยังอยู่ให้ดีขึ้นได้ด้วย อาจจะทำได้ด้วยการอธิบายสาเหตุและสถานการณ์ของบริษัทอย่างชัดเจน มีแผนการรับมือในอนาคตให้พนักงานมั่นใจนะครับ รวมถึงเปิดโอกาสให้พนักงานได้ตั้งคำถามหรือแสดงความกังวลออกมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าองค์กรมีบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต โครงการพัฒนาทักษะ บริการให้คำปรึกษาแนวทางอาชีพนะครับ โครงการสนับสนุนทางอารมณ์รูปแบบต่างๆให้กับพนักงานด้วยก็ยิ่งช่วยพนักงานสามารถรับมือความรู้สึกผิดความเครียด และความวิตกกังวลของการ Layoff ได้ อย่างที่2นะครับคือการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้น หลังจากผ่านช่วงลุ้นระทึกของการ Layoff และสูญเสียเพื่อนร่วมงานบางคนไปเนี่ยพนักงานที่เหลืออยู่อาจจะเครียดและกดดันนะครับดังนั้นบริษัทจึงควรมีมาตรการ support เช่นให้พนักงานได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับปรับเวลาเข้าออกให้ยืดหยุ่นมากกว่าเดิมวิธีนี้อาจจะช่วยนะครับให้พนักงานลดความเครียดลงและจัดการหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายหรือภาระงานที่เพิ่มขึ้นได้ดีกว่านะครับ อันที่3คือสุดท้ายองค์กรก็ต้องไม่ลืมที่จะยอมรับและชื่นชมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่จากไปหรือพนักงานที่อยู่ต่อเพราะความพยายามพวกเขามีส่วนสำคัญที่ทำให้องค์กรเนี่ยขับเคลื่อนมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับดังนั้นไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอะไรก็ตามการยกย่องชื่นชมการให้กำลังใจและสนับสนุนกันและกันหรือมีอะไรตอบแทนพนักงานก็ช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจได้นะครับ สรุปก็คือการ Layoff อาจจะเป็นมาตรการทางธุรกิจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่วิธีนี้ทิ้งบาดแผลให้กับตัวพนักงานและองค์กรไม่แพ้กัน สำหรับคนที่ถูก Layoff เราขอเป็นกำลังใจทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับทบทวนคุณค่าและความสามารถของตัวเองนะครับ อย่าให้การตัดสินใจของบริษัทมาลดทอนความเชื่อมั่นในตัวคุณเองและอยากให้จำไว้เสมอว่าโลกของการทำงานนั้นมีโอกาสอื่นรออยู่เสมอ ส่วนผู้นำองค์กรและฝ่าย HR นะครับทุกการตัดสินใจที่ยากลำบากคือบทเรียน ครั้งใหญ่ดังนั้นอย่าลืมใช้บทเรียนเหล่านี้นะครับในการดูแลคนที่ยังอยู่ให้ดีที่สุด เพราะพนักงานคือการลงทุนที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูวัฒนธรรมองค์กรให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งไม่ว่าคุณจะผ่านวิกฤตมากี่ครั้งก็ตามนะครับและสำหรับผู้รอดชีวิตจากการ Layoff นะครับเราเข้าใจดีว่าคุณอาจจะรู้สึกผิดนะครับ ความเหนื่อยล้าความวิตกกังวลอะไรพวกนี้ก็อาจจะหนักหนาสาหัสมากสำหรับหลายๆคนนะครับความรู้สึกคุณนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสียใจมีสิทธิ์โกรธมีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือเพราะคุณไม่ได้กำลังเผชิญเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวแต่ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมให้การสนับสนุนคุณอยู่นะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นก็ตามแต่ทุกคนยังคงต้องก้าวต่อไปเพราะฉะนั้นตระหนักเอาไว้เสมอว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเพียงไม่กี่ครั้งแต่มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และการเติบโตในตลอดทุกก้าวที่ผ่านมาของเรา ถ้าใครเจอวิกฤตขอให้ใช้โอกาสนี้ในการเยียวยาและสร้างโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งให้กับตัวเองนะครับ และทุกคนที่ฟังอยู่เคยผ่านประสบการณ์การ Layoff มาบ้างไหมรับมือกับความรู้สึกในช่วงนั้นยังไงลองมาคอมเมนต์เล่าประสบการณ์กันนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Energy Planner 2026 Where Your Mind Goes and Soul Meet สี Midnight Blue พร้อมให้กดตะกร้าแล้วค่ะ กดเลยค่ะ